กราบสวัสดีนานาทุกท่านนะครับผม มื้อนี้ผมก็จะมาใส่เบ็ดคือเก่าแล้วครับ ด้วยคันไม้ไผ่ มื้อนี้ว่าสิจับเขียดก่อนนะครับผม แล้วค่อยสิใส่ นี่ครับ อุปกรณ์จับเขียดของเราก็จะมีขวด มีผะแยงนะครับ ส่วนคันเบ็ดผมจะวางไว้แถวที่สิใส่ก่อนนะครับ นี่ครับ ถ้ารับชมรับเบิ่งกันนะครับ ว่าจะมีโตบ่ เดี๋ยวขออนุญาตไปจับเขียดเบิ่งก่อนครับ ได้พอได้ใส่แล้วก็จะมาใส่ให้เบิ่งนะครับผม ไปเบิ่งจับเขียดนำกันเลยครับผม ไปกันครับ พอแล้วครับผม ตัวนี้ยางใหญ่เลยครับ เขียด โอ้โหว่าสิได้มันบ่ ลองขอบเบิ่งครับ โอ้ ได้แล้วครับ เข้าไปแล้วครับ ตัวนี้ยางใหญ่เลยครับ นี่เหยื่อตัวแรกของเราครับ โอ้ ตัวที่สองอยู่ติดติดกันเลยครับผม โอ้ เขาเลยครับ พออีกตัวแล้วครับ แต่บ่ฮู้ดอกว่าสิขอบได้บ่ อุ้ย ไปแล้ว ไวแฮงครับ ตัวใหญ่อยู่ครับผม ไวขนาด ครับ หลังจากจับเขียดเรียบร้อยแล้วครับผม นี่ครับ เขียด นี่มีแต่ตัวใหญ่เลยครับ ได้ประมาณ เจ็ดแปดตัวอยู่ครับผม ไปจับมาเมื่อกี้ แต่บ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่ง พี่ๆน้องๆเบิ่งหมดทุกตัวแล้วครับผม ถ่ายแค่ตอนที่มันจับง่ายเด้อครับ เดี๋ยวเฮามาใส่เบ็ดกันเลยครับผม ไปรับชมกันครับ นี่ครับผม มาปักหลังแรกกันเลยครับผม นี่ปักให้มันแบบเสมอกับน้ำนะครับ เขียดเฮาจังสิได้ ดีดน้ำดีๆครับ เรียกปลามากิน นี่ครับผม ให้มันอยู่ในน้ำประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเขียดมันจะดีดน้ำติ๊กติ๊กติ๊กครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่ไปเรื่อยๆก่อนนะครับผม เดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งอีกครับ ผมอีกหลังหนึ่ง ใส่คือกันครับ ค่อยๆปักลงครับ ให้มันเสมอกับน้ำครับ นี่ กะดีดน้ำครับ เอิ้นปลามากินครับผม เขาเอิ้นเป็นสูตรเป็นสูตรครับ ถ้าเบิ่งนะครับว่าจะมีตัวกินบ่ นี่ก็จะเป็นหลังสุดท้ายแล้วล่ะครับผม เบิ่งครับ ใส่ติดกันแนวนี้เลยครับ นี่ครับ นี่ครับผมสี่หลังเรียงกันเลยครับผม มันต้องมีตัวเอาสักตัวครับ ถ้ามีตัวมาวนครับ ครับผม ทั้งหมดผมก็ใส่ไว้ประมาณ หกหลังเด้อครับ พอที่ใส่ติดๆกันไว้บ่มีหยังหรอกครับ น้ำในกรุงเทพมัน บางที่มันก็ขึ้น บางที่มันก็ลดครับ เอาแน่เอานอนบ่ได้ครับผม เดี๋ยวเรา ช่วงดึกๆ เดี๋ยวค่อยมา เบิ่งกันครับว่า จะมีตัวบ่หรือจะ หรือจะแห้ว ครับผม ถ้าเบิ่งกันอีกรอบด้วยครับ ว่าจะมีตัวกัดบ่ ขออนุญาตไป เก็บอุปกรณ์นะครับผม เดี๋ยวจะมาอีกเทื่อนึงครับ ไปครับ ไปตอนมายามนะครับ มาเบิ่งหลังแรกกันครับผม อยู่สบายดีคือเก่าครับ บ่หยังเกิดขึ้นครับผม หลังนี่ก็คือกันครับผม บ่มีหยังมากัดเลยครับ สรุปแล้วบ่มีตัวมากัดเลยครับคืนนี้ เดี๋ยวผม ค่อยมายามเบิ่งยาม มื้อเช้ากันนะครับ ว่าสิได้โตบ่ ไปครับ ไปถาเบิ่งมื้ออื่นเช้าว่าสิมีโตบ่ครับ มื้อนี้แห้วครับผมบ่ได้พอโต ไปครับผมถาเบิ่งมื้ออื่นเช้าครับ กราบสวัสดี ตอนเช้าครับผม ได้เวลามาเบิ่งเบ็ดแล้วครับ ไปเบิ่งกันครับผมว่าจะมีตัวบ่หรือจะแห้ว น้ำก็ลดลงไปแห้งครับ นึกว่ามันจะขึ้น มีโอกาสบ่ได้ตัวครับ ไปครับ ไปเบิ่งกันครับ หลังแรกเขียดอยู่สบายครับ บ่มีหยังเกิดขึ้น ท่านผู้ชม มาเบิ่งหลังนี้ครับ อู้โกงบักยางคักเลยครับผม ดูครับ คันโกงบักยางคักเลยครับ อู้แต่บ่ฮู้ว่าอยู่บ่ โอ้หลุดครับ คันนี้หลุดครับผม โอ้นึกว่าปลามันจะอยู่ครับ บ่อยู่ครับผม สงสัยนี่น่าจะตัวใหญ่เติบอยู่ครับ ตัวนี้ หลุดครับบ่ได้จ้อย นี่ก็จะเป็นหลังสุดท้ายแล้วครับผม เขียด ตายครับ ถูกกวนถูกกัดครับผม สงสัย อันนี้ครับ นี่ครับผม เขียดถูกกัดจนแหว่งหมดเลยครับ สงสัยผมปักไว้สูงหรือว่าไอ้น้ำมันลดครับ มันก็เลยบ่สามารถกัดถูก น่าจะตัวใหญ่เติบอยู่ครับ เพราะว่าเขียดก็ตัวใหญ่อยู่ กัดแหว่งขนาดนี้ เดี๋ยวโอกาสหน้าค่อยมาซ้ำใหม่ครับผม สรุปแล้วคลิปนี้แห้วครับผม บ่ได้จักโต มีแต่ตัวกัดครับ แต่บ่ได้ คลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้แล้วครับผม แห้ว ขอบคุณครับที่รับชมคลิป ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยครับผม